ถึงจะเป็นอย่างไรฉันจะไปตามฝัน รู้ว่าหากขยันจะไปถึงฝันนั้นได้ด้วยสองมือและด้วยหัวใจ จะทำให้ความฝันเป็นจริง แม้หนทางจะไกลฉันจะไปตามหา ถึงจะเหนื่อยจะล้าจะไขว่จะคว้าให้ได้ ไม่ท้อและตั้งใจ ฉันจะไปตามฝัน
ขนมบุหลันดั้นเมฆ เป็นขนมที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากบทเพลง บุหลันลอยเลื่อน ซึ่งเป็นบทเพลงพระราชนิพนธ์ในรัชกาลที่สอง ที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากครั้งหนึ่งของพระสุบิน ซึ่งทรงพระสุบินถึงดวงจันทร์ บุหลันดั้นเมฆ เป็นขนมไทยชาววัง ซึ่งสืบทอดมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สอง โดยได้แรงบันดาลใจมาจากบทเพลงบุหลันลอยเลื่อน หรืออีกชื่อหนึ่งคือ บุหลันลอยฟ้า เพลงพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย รัชกาลที่สอง ซึ่งมีความเป็นมาว่า หลังจากพระองค์ทรงซอสายฟ้าฟาดอยู่จนดึก ก็เสด็จเข้าบรรทม ทรงพระสุบินว่าเสด็จไปสถานที่สวยงามแห่งหนึ่ง ซึ่งพระจันทร์เต็มดวงค่อยๆเลื่อนลอยเข้ามาใกล้ ส่องแสงไปทั่ว พร้อมมีเสียงทิพยดุริยางค์กังวาน พระองค์ทรงตั้งพระทัยสดับเสียงดนตรีอันไพเราะอยู่เป็นเวลานาน จากนั้นดวงจันทร์ก็ค่อยๆลอยเคลื่อนห่างออกไปในท้องฟ้า พร้อมมีเสียงดนตรีก็ค่อยๆเบาจางหายไป พลันเสด็จเดินบรรทม สำเนียงเสียงดนตรีในพระสุบินยังแว่วกังวาน จึงโปรดให้ตามมหาดเล็ก เจ้าพนักงานการดนตรีเข้ามาต่อเพลงในยามราตรีนั้น และพระราชทานนามเพลงว่า บุหลันลอยเลื่อน ขนมบุหลันดั้นเมฆ หรืออาจเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า บุหลันดั้นหมอก จึงทำเลียนแบบเสมือนความงดงามของดวงจันทร์ที่ลอยเด่นอยู่บนท้องฟ้ายามค่ำคืน มีลักษณะคล้ายขนมน้ำดอกไม้ โดยคำว่าบุหลันหมายถึงดวงจันทร์ ลักษณะของตัวขนมใช้น้ำดอกอัญชันสีฟ้าแทนสีของเมฆในเวลากลางคืน และวางไข่แดงตรงกลางแทนดวงจันทร์
ทิงกี้วิงกี้ เดฟเซ่ ลาลา พา
มาดูนี่สิ ขั้นตอนการทำบุหลันนั่นแม่
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาทำ
บุหลันดั้นเมฆ
ไปดูกันเลย
Bring out the rock, bitch. Blackpink.
เตรียมวัตถุดิบและทำบุหลันดั้นเมฆ แป้งถั่วเขียว หนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลผสมเนื้อขนม ห้าช้อนโต๊ะ น้ำเปล่า ดอกอัญชัน แป้งข้าวเจ้า ห้าช้อนโต๊ะ ไข่แดงสี่ฟอง น้ำตาลผสมไข่แดง หกช้อนโต๊ะ ผสมน้ำตาลกับน้ำเปล่าเข้าด้วยกัน รอน้ำเดือด ได้น้ำเชื่อมนำดอกอัญชันมาต้ม ได้น้ำดอกอัญชันสีโทนเข้มเหมือนท้องฟ้าเวลากลางคืน นำแป้งถั่วเขียวมาผสมกับแป้งข้าวเจ้า นำน้ำดอกอัญชันใส่ในแป้งที่ผสมไว้จนขึ้นรูป จากนั้นนำน้ำเชื่อมที่ทำไว้ใส่ในแป้งที่ขึ้นรูปดีแล้ว จะได้แป้งที่เหลวเป็นอันเสร็จการทำตัวแป้ง ผสมน้ำตาลกับไข่ให้เข้ากัน หยอดแป้งเหลวใส่ถ้วยตะไลทีละถ้วย นึ่งจนกว่าจะเกิดรอยบุ๋มบนแป้ง จากนั้นหยอดไข่ผสมน้ำตาลที่รสชาติคล้ายทองหยอด เป็นการเสร็จสิ้นการทำขนมบุหลันดั้นเมฆ ขนมแห่งความฝัน
โหยหาความรักความเมตตา หิวความศรัทธาความมั่นใจไขว่คว้าความสุขความสดใส ขอเพียงมีใครเอื้ออาทร
แบ่งปันรอยยิ้ม
เพราะเราอยู่ร่วมสังคมเดียวกัน